สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำต้มยำนะคะ ต้มยำเห็ดฟางนะคะ กับกุ้งสดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ต้มอย่างไรถึงจะอร่อยนะคะ อันดับแรกก็คือว่า จะต้องเป็น วัสดุจะต้องสดใหม่ค่ะ ในกระทะของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำสต๊อกกุ้งนะคะนี่ค่ะ น้ำสต๊อกกุ้งของเรานะคะ ประมาณสักสามถ้วยนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ไปค่ะตะไคร้ นะคะ วันนี้เราใส่ตะไคร้กับ เขาเรียกว่าหัวหอมค่ะนะคะ วันนี้เครื่องแกงสองอย่างนะคะ เครื่องต้มยำค่ะมีสองอย่างนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมีเห็ดค่ะ กุ้งค่ะ แนะนำกุ้งก่อนค่ะ กุ้งค่ะเห็นไหมคะ กุ้งสดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แกะเรียบร้อยแล้วสิบห้าตัวค่ะ หนึ่งถ้วยสิบห้าตัวค่ะ กุ้งสดนะคะ มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็น เป็นกุ้งทะเลนะคะ อร่อยค่ะ จากนั้นก็จะเป็น เห็ดนะคะ วันนี้ วันนี้เห็ดสดใหม่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ขาวสวย ลูกหนึ่งก็จะดอกหนึ่งก็จะหั่นสีนะคะ นี่ค่ะ เอ่อ สองร้อยกรัมค่ะ นะคะ วันนี้กินแพงนะคะ กินแพงค่ะ เอาละค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะช่วยให้น้ำเดือดเร็วนิดนึงนะคะ เรายังไม่ปรุงรสนะคะ เดี๋ยวให้ปรุงรส ปิดไปนิดนึงค่ะ ให้ให้น้ำเดือดเร็วค่ะ แล้วเราจะใส่กุ้งลงไปนะคะ อ่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ เกลือค่ะ ดอกเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาสัก เอาน้ำปลาใส่ไปก่อนนะคะ สัก สองช้อนนะคะ สองช้อนโต๊ะนี่นะคะ เดี๋ยวชิมเอานะคะ รสก็คือว่าต้มยำนี่ต้องเป็นรสยังไงคะ ตามใจปรารถนา แต่คนทำชอบเปรี้ยวนะคะ คนทำเนี่ยชอบเปรี้ยวนำค่ะ ใส่กุ้งลงไปนะคะ สิบห้าตัวค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยเห็ดค่ะ ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะคะ เพราะเราจะไม่ให้เดือดนานค่ะ เห็ดนะคะ ลงไปแล้วค่ะ สองร้อยกรัมลงไปแล้วค่ะ อุ้ยจะเต็มกระทะไป เอาแค่นี้ก่อนนะคะ สองร้อยกรัมนะคะ จากนั้นก็รอให้เดือดค่ะ นะคะ รอให้เดือดนิดนึง ไม่ให้เดือดนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะล้น อ่ะ เริ่มเดือดปุ๊บปุดก็เอาฝาออกก่อนนะคะ เห็ดค่ะ เห็ด จะล้นไปแล้วค่ะ เอาน้ำออกสักทัพพีหนึ่งนะ เอาน้ำมาพักไว้ก่อนค่ะ จะได้ใส่เห็ดให้หมดอร่อยค่ะน้ำอร่อยนะคะวันนี้เป็นน้ำสต๊อกของหัวกุ้งนะคะที่เราแกะมานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะให้หมดนะคะ เห็ดสวยนะคะวันนี้ใหม่สดค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมกุ้งที่สดเนี่ยค่ะ เวลากุ้งที่สดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สีจะเป็นชมพู นะคะเรื่อยๆเอาตะไคร้ออกนี่ค่ะเห็นไหมคะสดสวยมากอร่อยมากด้วย <laughs> ลองทำดูนะคะเดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวให้เด็กให้สุกๆสักนิดนะเพราะว่าเห็ดเนี่ยเราจะต้องให้สุกก่อนนะคะ เห็ดค่ะต้องสุกนิดนะคะ เอาละค่ะเริ่มเดือดแล้วนะเดี๋ยวให้เดือดสักสองพุ่งนะคะ ให้เดือดสักสองพุ่ง จากนั้นเดี๋ยวเราจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสนี่ก็ตามใจปรารถนานะคะเผ็ดนะคะใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากใครชอบเผ็ดน้อยก็พริกน้อยนะคะแต่บ้านเรานี่แหละคนทำเนี่ยกินไม่เผ็ดแต่ว่าจะเปรี้ยวนำค่ะ อร่อยนะคะ ทำใหม่ๆนะคะแล้วก็กินเลยค่ะ เอาละค่ะเริ่มแล้วนะคะเริ่มจะใช้ได้แล้วนะคะให้เดือดพล่านๆนิดค่ะ เห็นไหมคะโชว์กุ้งอีกสักหน่อยนึงเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่โชว์กุ้งอีกสักหน่อยสดใหม่ค่ะ <laughs> น้ำลายไหลแล้วค่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวให้เดือดสักหน่อยนะคะพันๆหน่อยเร่งไฟได้นะคะ สวยมากค่ะวันนี้อร่อยมาก ใครชอบผักอย่างอื่นก็อาจจะใส่ได้อีกนะคะสุดแต่ความชอบค่ะ นะคะวันนี้คนทำอยากจะกินเห็ดล้วนๆก็เลยทำเห็ดล้วนๆค่ะ นะคะ เดือดพ่านๆสองพุ่งนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะมาเตรียม เขาเรียกว่าเตรียมน้ำ น้ำที่จะ มะนาวก็สักสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ มะนาวสักสองช้อนโต๊ะแล้วก็ พริกสามเม็ดค่ะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะวันนี้ วันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าเดี๋ยวค่อยปรุงนะคะ คือมะนาวเนี่ยไม่ควรไปผ่านความร้อนนะคะ อีกสักพุ่งนะคะเพราะว่าเห็ดต้องให้สุกๆหน่อยนะคะ ถึงจะดีค่ะ ไม่เหมือนกุ้งนะคะ กุ้งเดือดพุ่งเดียวก็ใช้ได้แต่นี่ก็เราก็รอเห็ดด้วยค่ะ เราเห็ดให้สุกๆนิดนึงค่ะเห็ดนี้ต้องกินสุกนะคะดับไฟค่ะ เราก็จะช้อนสิ่งที่เราไม่ต้องการออกนะคะ ตอนนี้เราก็จะปรุงรสค่ะเห็นไหมคะเมื่อกี้เรา เราบอกว่าน้ำน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ พริกสามเม็ดนะคะใส่ลงไปค่ะ อันนี้ก็เปรี้ยวเนี่ยตามใจปรารถนาเลยนะคะชิมได้แต่ว่าเราจะบอกอัตราส่วนประมาณนี้นะคะแล้วก็กินหยอดด้วยถึงจะอร่อยนะคะ <laughs> ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ชิมได้ตามใจปรารถนาเลยนะคะ ตอนนี้ตักเสิร์ฟไปกินด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> เออหอมไปกับเราด้วยค่ะ เอากุ้งมาโชว์หน่อย กุ้งโชว์ข้างหน้านิดนึง โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวไปเติมผักนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ